คุณแอม รัสกาญจน์เข้ารับรางวัล The Masterpiece Business of Skincare การันตีคุณภาพสินค้าบนเวทีประกาศรางวัลระดับประเทศ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก QRussakarn เซรั่มอันดับหนึ่งที่ช่วยดูแลปัญหาผิวหน้าของสาวๆ ช่วยลดริ้วรอยกระชับรูขุมขนที่ล่าสุด CEO มากความสามารถอย่างคุณแอม รัสกาญจน์ อัครฐานุพัฒน์เข้ารับรางวัลจากเวที Thailand Health and Beauty Awards 2022 ในสาขา The Masterpiece Business of Skincare เพื่อเป็นการยืนยันคุณภาพของสินค้าบนเวทีประกาศรางวัลระดับประเทศค่ะ
ค่ะแอมนะคะรัสการอัครฐานุพัฒน์นะคะ CEO Q Serum ค่ะ จากบริษัทนะคะรัสการวินโก9ไทยแลนด์ค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของทางแบรนด์แล้วก็ทางบริษัทของเรามากๆค่ะสำหรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะสำหรับแบรนด์ Q Serum นะคะของบริษัทเรานะคะ ซึ่งวันนี้เซรั่มคิวของเราเนี่ยมียอดขาย 15 ล้านขวดแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ กับตลาดของลูกค้าที่เราตั้งใจที่จะทำนะคะสำหรับแอมเองนะคะ พื้นฐานในการทำธุรกิจเนี่ยแอมมองว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญนะคะ เราทำผลิตภัณฑ์หรือว่าทำธุรกิจใดๆเนี่ยถ้าเราซื่อสัตย์กับลูกค้าทั้งต่อหน้าและลับหลัง เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีกลับคืนมาค่ะ อย่างเช่น ลูกค้าเขาทักมาสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ยเขามีความเชื่อใจให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา เพราะฉะนั้นความเชื่อใจนี้จะต้องอยู่กับลูกค้าตลอดไปค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนแบรนด์เราอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ยอดขายของเราเนี่ยเติบโตขึ้นนะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ 200-300%เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะคะ ชื่อว่าคิวลาแฮร์ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการบำรุงผมคนที่มีปัญหาผมขาดหลุดร่วงนะคะคิวลาแฮร์ของเราตอบโจทย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็ดึงพรีเซนเตอร์นะคะ กลับมาจากฮอลลีวูดเลยค่ะ คุณปูไปยานะคะค่ะ แล้วก็ตอนนี้คือปังมากเลยค่ะ ตอนนี้ทีมงานทำงานกันทำโอทีถึงเที่ยงคืนเลยนะคะค่ะ คุณปูทดลองใช้จริงมา 1 ปีนะคะ ก่อนที่จะตกลงเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็พี่ปูก็อินกับ product มาก ๆ เลยค่ะ ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่มีตัวแทนจำหน่าย เป็นการจัดจำหน่ายปลีกจากบริษัทเราสู่ลูกค้าตรง แล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยก็ได้รับการ train นะคะเป็นผู้ ทีมงานของเราเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการที่จะดูแลลูกค้า ดูแลปัญหาของลูกค้า แล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างตรงจุดค่ะ ท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากนะคะ ตอนนี้ทางบริษัทเราเนี่ยก็ได้มีการสร้างโรงงานนะคะ เพื่อผลิตสินค้าโดยการที่เราเนี่ยได้ร่วม โดยการที่เราเนี่ยได้ร่วมงานนะคะกับทีม RD แล้วก็ทีมผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์เนี่ยที่มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปีมาร่วมฟอร์มทีมด้วยนะคะ แล้วก็โรงงานของเราเนี่ยก็จะเริ่มผลิตในปลายเดือนนี้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะสนใจผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยสั่งซื้อกับเพจหลักของบริษัทได้เลยนะคะ add ไลน์นะคะ Q Serum นะคะ หรือว่าสามารถติดต่อทางช่องทางนะคะ เพจหลักของบริษัทค่ะ แล้วก็เว็บไซต์หลักของบริษัทนะคะ